สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา ทักทายสบายดีเด้อ มื้อนี้เฒ่าพ่อมาพี่น้อง เอาหมูมาส่ง ปาด มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา
เงินงามเพื่อเฮ็ดไว้จังซี่
โอ้ ได้บักหุ่งมาให้พี่น้องเอ้ย ให้ลูกสาว ได้หมู ใส่มึงดู
หมูสด
ได้บักหุ่ง ได้หมูมาให้พี่น้องเอ้ย โอ้ ป้า ซี้นหมูอะนะ คือเป็นแนวนี้เนาะ คือแดงคักแท้ แดงแดง อีหยังมันอันนี้นะ ข้างในมัน แต่พอไปเลาะเบิ่งเฮือนพี่น้อง เฮากำลังสิกินหมูกระทะกันพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ว่านี่แหละเพิ่นจัดให้ สิไปนำน้องเนยก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขึ้นมานำบ่ โอ้
เออ เคยมาเทื่อเว้ย
เฮ้ย เด้อ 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 เด้อ
โด โด โด
เออ ใหญ่กับหลานพี่น้องเอ้ย
โด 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 โด
ย่างลงไปนำน้องเนยพี่น้อง มากินหมูกระทะกับน้องนาชา น้องหลีดนะบ่มาอยู่บ้าน ก็เลยจักเพิ่นสิอยู่เถียงบ่อยู่ เฮาก็สินำเบิ่ง เฮาบอกกล้วยตัวนี้ก็สุกแหละพี่น้อง สุกแล้ว เดี๋ยวให้หญ้าตัดลง สุกคาเครือเลย ตัวนี้ก็ เออ สิเลาะทั่วทางไหนเนาะ ฮอดคอกงัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตามน้องเนยกัน โอ้ เฟืองนี่กะบ่ได้อัดปีนี้ เห็นแต่งัวบักเทิกค่ะแม่ ผูกไว้กินเฟือง บ่ได้ขายเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่นี่ก็ได้ 10,000 โห บ่ขายแล้ววะ เสียดาย โอ้ มาก็ลงมานำได้เลยนี่ แต่สิฮ้องเพิ่นเด้อ เพราะว่ามีคนอยู่เถียง เฮาก็บ่กล้าไป สิฮ้องบอกเพิ่น ไกลฮอดเถียงเพิ่น ย่างไปก่อน เดี๋ยวสิว่ามาบ่ฮอดน้องเนย ฮอดเถียงน้องเนยเลยพี่น้อง เฮาสิลองฮ้องเบิ่ง มีน้องเนยบ่ เนยอยู่บ่ บ่กล้าไปได้อ เพราะว่าคนหลายพี่น้อง เฮาก็บ่กล้าขึ้น พ่อใหญ่อ้อย เนยอยู่อยู่บ่ เนยอยู่อยู่ โอเค ถามพ่อใหญ่อ้อยแล้วพี่น้อง พ่อน้องอีดแล้ว เนยบ่อยู่ ไปหาเขียดกับยาย ลงห้วยกับยายเพิ่น โอเคเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อ เฮาก็กลับขึ้นบัดนี้ เริ่มลงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่หมู
กินได้กินนั่นกินนี่โอ้ยอ่านกินทรมาน
โอ้ย
วันนี้เห็นยานนั่นย่างกายไปแล้วแล่นแปลวยานมาน้ำ
เอาใส่หน่อยลูกเอากินเลย
เอาเผื่อได้คุณเอาหน่อยไหมจอง
พอจะที่ขึ้นมากินเลยเฮาตักให้
เออบ่ เอามันทุบซะก่อนลูก เออไอ้นั่นน่ะ
หมอนอ่าล้านได้ไหม
เอามอน
หมอน อืม แล้วกินว่าวเนี่ยเราขึ้น
อยู่นี่เงียบดีเด้นอนนี่สบายเลยนอนเว้นนี่ได้แต่หมาเห่าคนเท่านั้นแหละ
อืม เงียบเลยมึง
แต่ทำมานะโบโอ้ยแต่นั้นมอด30นะแล่น
โอ้เราไปหาจอบผู้สาวเลยพูเอ้อ
เอา เอา
อ้าวโซ
มอนเอา
ทำไมเงียบอยู่
บ่นะ
ทางมันคึมเลยตัว
หืม ไอ้ที่เจ็บหัวเราพูดได้
หมูกระทะพี่น้องเบาควันมาหาอะไรนี่ก็ไปเบิ่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเวียกกันหั่นแหละ
อื่นพุ่นละเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นจะได้ไปพี่น้อง
แต่กินอย่างนั้นเนาะ
แม่มึงหัวจ้างหลวงพ่อว่ามาว่าพี่
ฮอดแล้วหูจักแล้ว
<laughs>
เราดีใจเหรอโอ้พญานิ่มนี่ขับรถเก่งขนาดเราอะ
ขนาดเราไปนำอยู่ติ
ว่าโอ้ยจังหวัดไทยเด้เป็นว่ามัน
เราก็คิดว่ามาผู้เดียวบ่จักแหละ
มันจิมาทางนั้น
คนเดียวก็ไม่ได้หรอกขอว่าคือ
เนี่ยประกาศขี่มาก
ไว้ ระวัง
ไปเลยพี่น้องกินหมูกระทะนำกัน
สวัสดีพี่น้อง
พ่อใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
ธันวาก็มา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะฝาก ง้อมาเมื่อวานนี่
มัน
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณ
หมูกระทะ
เด้อ
แม่
มาให้
เพิ่นจัด
พุทธบ่
กินเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีแม่งให้ร่ำให้รวย
ให้แม่น เพิ่นจัดให้
ชุดใหญ่เลยบ่
ชุดใหญ่เลย
ครบเลย
มีเบิด
ได้กินแม่มาห้ามหน่อยก็ได้กิน
พวกไม่แจ้งลายแบบพวก
ไปเถอะแม่ไปหาแม่
หลายแล้วอยู่ห่า
เอาคนเลี้ยงสิ
จ้ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยก็ได้เขาเยี่ยงอยู่คุมคืน
ยังอยู่เบิดคืนบ่
แม่อันนี้แม่อะไรจะพูดอะไรในกลุ่มอยู่ แม่ยังก็ไม่สร้างบ่แม่
มีสั่งบ่ นี่สิ
เนี่ยพวกอยู่นะตัวมันเหียนเพิ่นแหละ
อืม
อันนี้มันก็ปั๊ม
กลางคืนไปฉันเอากลางคืนนะ
อันนี้มันเว้นเนี่ยลาย
อืม ได้ชุก
เอาเอาซื้อของ
มันปลาหมึกบ่ทันลงเนาะแต่ได้ยังลงบ่
มา ยันนั่นรถโง่ ตั้งไรดอก
น้ำต้ม
เดี๋ยวนั่น
มันทันชุกที่มันต้ม
เอาไว้เดียว
อย่างเงี้ยมีเงินซื้อเล็กตะปูแล้วก็
<laughs> อย่างสุดเล็กปู
มีทีมงานเห็ดอยู่บ่คะแม่นไม่ง่ายออก
เออเดี๋ยว
ทีมงานเห็ดเฮือนใหม่นะมีอยู่บ่
บ่มีเลย
แน่ก็ได้ว่ามีทีมจะเขารับคนซอยกัน ถ้าเป็นง่ายออกไปนะ
แต่พวกง่ายรูปแล้วว่าบ่มีหรอกง่ายครับ
นะ
เอาแบบก็บ่มีนะ เบิ่งนี่แหละ นี่ก็ดีบัดเมื่อไหร่เนาะ
เดี๋ยวลวก
ไปบ่รับเรื่องฮะ
ลงให้เราบ่เนาะ
ไปอะไรบ่ไล่เขาน่ะ บอกว่าย่านนี่มันกูเคยเห็นว่าจะไปอีหยัง โอ้ย ตายแล้ววะ
พยานเหรอ
ได้แล้ว
โอ้ย
ไอ้พวกเนี้ยกูจากกูตายแล้วว่าซั่น
ดีแล้วผู้เฒ่าเนาะ
เป็นน้องปานนี่นะ น้องปานนี่ว่าซั่น
ไปเขาอันนี้ใช่หันใช่
เออ เจ้าก็บ่เคยเห็นคือกัน
เดี๋ยว
กำลังลวกให้ เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้เป็นย่อมาใส่ถ้วยปาดโลดคือ
นี่แหละสิเฮ็ดให้
กำลังลวกให้
อัน แล้วถามค่ะ อันถามมันถาม
มันจีบเด้
กับ
ถ้าบริการไม่เป็นไร
เอาอีกแล้ว
คนทางนี้แหละล่ะ
คนตรงนี้แล้ว
สิมาทางใด
ความหมายคือว่า
อันนี้เหรอ เอาไว้ คนในบ้านเฮานี่
ยังสิมีอีกรอบนึงบ่
ยังอยู่บ่
ยังเหลือบุญผ้าป่า
โอ้โห
คือบ่ใส่ถ้วยลูก บวงแม่เนาะ ใส่ถ้วยเลยนะ มันจะไม่เหี่ย
ให้พ่อกับอันนั้นเรา
จ้างเขาแล้ว
ใส่เอา ตกมันลมแฮงมัน
ดีใจบ่ ดีใจบ่
เจ้าหน้าก็สิซื้อข้าวซีนสิว่า นะ ปกติเอาจองอีกบ่เนาะ เจ้า ฮะ บ่ ดวงเดียวเนาะ น้ำจิ้มเด้ ไปแจกเขาเจ้าบ่
หายไปนึง โอ้ย โป่งมันหลาไปแล้วลูก
โอ้ย ไปแล้ว
นี่เห็นบ่
ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว
มันลงไหน
บ่ทันแล้ว
โอ้ย
ใส่แก๊สเด้ บ่ลงเพื่อมันขึ้นไหน
มันก็เฮ็ดได้
เขาผูกก็ได้ อีหลีบ่ผูก
มันแล้วแล้วเท่านั้นมันสิขึ้นเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ แหละ
แก๊สเด้
บ่ห้าม
เออ ครับ ว่าหมดดอกก่อน
โอ้ยลูก
นี่
มันบ่ลง
นอกจากล้มลงพู้นแหละ
อ้าว จะมันแวบจังลงไปข้างนะ
แล้วแวบมันก็เบิดแล้ว
แวบมันก็ข้าง
เอาไปเพิ่น มันแบบบ่ฮู้ใช่แล้วก็
บ่ฮู้ว่ามันไปทางนี้ มันมาตั้งแต่สันไป
มัน
จะมันมาก็แล้ว เออ โอ้ย ท่านอาจจะผมแพ้ดิ
แล้ว
ทำเลย
ตักแม่
อุ้ย ทำไมเขาเห็นน่ะว่าเขาแล่นใส่แล้ว
ไปตำเข้ามาอยู่
ปุดไปเลย
โอ้ย
มันก็บ่ได้ราคาแค่นี้ก็บ่ค่า
บ่
มันแกะยังแห้ง
ผู้เห็นขึ้นสูงแล้วผู้
แล้วมันแก๊สมันเต็มแห้งขึ้นสูงกว่านี้
พูดมันขึ้นไปเลย
เอ๊ะขึ้นแล้วตัว
มาสวยหน่อย
แม่กลัวจะหน่อย
แน่หามันไปเลยเด้อ
เด้อ
เสี่ยวบ่ทำไปแล้ว
เออหลีชื่อเลยช่องอันปัดขัดมันแตก
ใส่หอดใส่แล้วบัดนี้
พูดไกลเลยพูด
ลวกให้ เอา
เป็นแม่ขี่รถไปลาดเอาเดี๋ยวมันรู้
โอ้ย
ตัดบ่ได้ดอก ไปเลยเลย
ว่ามันสิอันบ่ลง
โอ้ย
ไปแล้วครับ
บัตรแต่ว่านี่เดี๋ยวมันบัตรอะไรเนาะ
โลกส่วนที่ แล้วพ่อเป็นบ้าอย่างนั้นแม่มึงว่าพ่อเป็นบ้า
นี่แบ่งแบ่งแบ่งจะนี่ให้กูเนี่ย
โอ้ยหามเอ้ยปลูกหามไปแล้ว
โป้งหล่ะไปเลยลูกโอ้ยเสียดาย
แล้วมันของแล้วของเห็นบ้า เป็นบ้าแล้วขับรถมาเอาดีมา
อ๋อว่าแบบ
เห็นบ่เห็นจัก เลย โอ้ยน่าจะเบิดเดี๋ยวบ่ตื่นอีกบ่
ว่าย่านขี่มาน้ำหน่อยมัน
นี้
เช็ดลง จุดดีฮะเด้ตื่นอีกบ่
เสี่ยวหามไปแล้ว
ยังแต่เดียว
โอ้ยหลีเอ้ยหลีเอ้ยมาได้ได้
ยังมาแต่ได้แต่ว่านนี่คือ
เรื่องเงินว่าสิเป่าเอาอยู่ เป็นยังเล็ก
บ่มีบุญท่านมีบุญอีก
บุญบ้านไหนนั่นน่ะ
มันเข้าซื้อมาแต่บุญมัน
มาแต่บุญโพนบุญโพนจบปงกับไปเบิด
แก่แล้วบ้านก็ลูกบ้านลูกไป
เขาซื้อมาให้ฝาก
บ่ได้ไปแล้วเนี่ยน้อยเขาบ่ไปดอก
อยู่นาแล้วยังไง
มันสิตื่นตู้คนที่มันดัง ตรงกิน กุ้ง ปลาหมึกกัน
โอ้โห โอ้
ลงหรือบ่ ต้นไหนวัดบ่
ตา
ได้ทำออก
ไม่ได้บ่อนงอนเลย แล้วว่าเราตามไว้ จะได้มาเอาผักด้วย เราตามตาจ๋า
แต่หนู
แล้ว เมื่อวานเนี่ยนี่ก็เยอะเนี่ยมันชอบเยอะโคตร
มือไหนมันเอาอันไหนจะได้เด้อไป ลูกกิ่งแรงลง
ว่า มันลมเย็นแห้ง
เขาบอกหน่อยเป็นบริวารอะไร
แม่เสี่ยวทำไปแล้วนี่เหลือแต่ตัวเดียวนี่
มันจะมาเที่ยวนี่
ที่เป่าให้ใหม่แต่เดียวกัน
เพิ่นกำลังเบิ่งเนาะ ซื้อไปแล้วเลย
ก็เดี๋ยวไม่วิ่งเลย มันเคยมากนะเราไปรออยู่ นั่น
อะแห่อะแห่อยู่
นับไปอีก
ยันน้ำมันติดใส่
นับมาทางผีดิ
มันไม่ใช่เด้อ
แล้วไปไม่ไป
ไปก็ว่าปีไปเที่ยวเลย
นำมาเด็กน้อยกับบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เมื่อเขาถามเลย
ไปน้ำแม่ไปจักแม่ใหญ่ไปจัก
น้ำยาย ยายพาลงหวย หาเขียดเขาหา หาน้ำไม้
เขาอยากไปน้ำเขาไปอยากไปเขาก็บ่ไป
เขาจะลุกเลยที่นะเขาลงฟ้ามันได้ไปเลย
นั่งหมักไปเพราะว่าเก่าที่ว่าพาไปเลย
อ่า
เดี๋ยวนี้ห้าปอดบ่ได้มีเวลา
ยิ้ม รัก
บุญในหินจังเอาได้ทำเด้อ
โอ้ยเสียดายบักพริกเลย
มาแล้วบนเดินหินเนี่ย ไปแล้วปี เอาไว้คนนะเคยไปแล้วเถื่อ
มันเต่า
จะบ่ได้กินแล้วซ้ำบัดนี้
แน่
มันบ่แดดเขา
ไปแล้วหำเอ้ย
แต่มันฟ้อง
หายแล้วบัดนี้
เกี่ยวบ่งามนี้แล้ว
หายแล้วบัดนี้
มันก็ห้อยปังแล้วปะเนี่ย
ห่วยหน้าตาบุเรืองกายแล้ว มันบ่ให้กิน
ฟัง
ไม่
อืมอืม
ไป
มันเสียแล้วครับมันเสียแล้ว
ลองตักก่อน
แน่หมอ โอ้ยใส่ตนได้บาด
แน่
ไอ้น้ำมันโกงบอก
เสี่ยวเสียแล้ว
เออ
เดี๋ยว
แน่มันว่ะ
เล่นแล้วก็อยู่เบิดคืนหรือมาเป็นเบิดท้ายไปน้ำลมลิบๆแล้ว
โอ้ยฉันชื่อช่องหน่วยแตกหน่วยหนึงมันว่ะยังแบบมาหน่วยเดียวนี่
ได้แล้ว เป็นนอนเมียอยู่อ่ะมันไปแล้วเมื่อทางกลุ่ม
แฮ่แฮ่แล้วบัดนี้
อยากซื้อมาใหม่
แม่คือกับปุ้งเนาะ
ไปบุญ ไปบุญแล้วไปอีกแล้ว
ไปแล้วลูกมันไปแล้ว ลูกกูจับมือกินมาเอาเลยนะเอาขึ้นมาเลย จนหดเลย
นี่เป็นพวกเป็นพันเลยนะ
เอาเป็นพวงข้าง ตั้งขาแม่หนีแล้ว แม่กินแม่
อะไรน้ำก็ยังมีมาก
มาใส่บุหจักไหม
เออ บุญมาไหน
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อสบายด
โอ้ยมันนอนผูก
พี่น้อง
ี